สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanpech Channel นะครับ วันนี้ผมเติ้ล Sanpech นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตมารีวิวบ้านนะครับ ว่าตั้งแต่การสร้างบ้านของผมเนี่ยตั้งแต่วันเซ็นสัญญาตีหลักปักผังนะครับ ตั้งขั้นตอนแรกของการสร้างบ้านเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ระยะเวลาไปแล้ว สาม เดือนนะครับกับอีก ยี่สิบ วันนะครับ งานก็คืบหน้าไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ ที่เหลือของงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมนะครับ เป็นงานปูกระเบื้อง งาน ติดบัว บัวตกแต่งนะครับ งานตีฝ้านะครับ งาน ปูกระเบื้องผนัง งานทาสีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าสร้างบ้านได้ในระยะเวลาที่ เร็วแล้วก็ได้เนื้องานเยอะมากพอสมควรนะครับ ในระยะเวลาเพียง สาม เดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภานะครับ หกสี่ ที่ได้เซ็นสัญญาแล้วก็ตีหลักปักผังไปนะครับ ครับ เรื่องที่สองนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรายละเอียดของบ้านหลังนี้กันนะครับ ว่า รายละเอียดของบ้านเป็นยังไงบ้าง บ้านเล็กๆกระทัดรัดรูปตัว แอล แบบนี้นะครับ ว่ามีกี่ห้องนอน มีกี่ห้องน้ำนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยมีประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ในส่วนของภายนอกนะครับ ห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวจะอยู่รวมกันนะครับ ในภายนอกก็คือ พอ เปิดประตูหน้าบ้านเข้าไปตรงนี้เป็นจุดประตูหน้าบ้านนะครับ เป็นกระจกบานเลื่อนใหญ่ แล้วก็จะทะลุ ประตูหลังบ้านเลย ก็จะเป็นบานเลื่อน ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้ว ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกนั่นเอง เป็น living room นะครับ ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับ ก็ จะมีการ วางทีวีในฝั่งนั้นนะครับ วางทีวี แล้วก็มี ฝั่งขวาก็เป็นกระจกนะครับ เป็นหน้าต่างตรงนี้เป็นหน้าต่าง แล้วก็ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับสองบาน ครับทีนี้ในส่วนของครัว ทุกท่านดูตรงนี้ครับ ในส่วนของครัว ตรงนี้ก็คือที่เห็นก่ออิฐขึ้นมารับจุดหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนั่นก็คืออ่าจะทำเป็นบาร์นะครับทำเป็นบาร์นั่งเล่นนะครับผม นี่จุดนี้เป็นบาร์นะครับ ก็จะมีการเทสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ เมตรสิบเซน แล้วก็ ยาวประมาณ เมตรแปดสิบ นะครับ กว้างประมาณเกือบหกสิบเซนนะครับ เพราะว่า จะได้ นั่งสบายนะครับ มีสามารถวางของได้ เยอะขึ้นนะครับ มากขึ้น ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ อาจะมี ในส่วนของ เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับเป็นครัวเลยแต่จะเป็นซื้อแบบเคาน์เตอร์สำเร็จมาวางนะครับส่วนนี้ก็จะวางตู้เย็นนะครับมีทำเตรียมปลั๊กอะไรไว้พร้อมแล้วนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับบานหน้าต่างบานใหญ่ตรงนี้นะครับนี่ครับก็เป็นบรรยากาศของห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่คือบรรยากาศโดยรวมครับ หน้าต่างจะเยอะครับบ้านหลังนี้ <laughs> ในส่วนห้องน้ำตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำเล็กนะครับ ห้องน้ำข้างนอกนะครับก็จะมุมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ชักโครก มุมนั้นก็จะเป็นในส่วนของอาอาบน้ำนะครับเป็นฝักบัวนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีการก่ออิฐ กั้นนะครับเนื่องจากเป็นห้องน้ำเล็กถ้าก่ออิฐกั้นนะครับก็จะทำให้อ่า แคบนะครับแคบไป ในส่วนนี้ตรงชักโครกนะครับก็จะมีการเบิ้ลผนังออกมานะครับเพื่อเป็น ที่วาง อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ในส่วนนี้ ก็ด้านข้างนี้นะครับก็จะ เบิ้ลผนังออกมาเพื่อที่จะทำเป็นช่อง ไว้ของนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับเป็นวงกบทางเข้าห้องนอนนะครับก็จะใช้เป็นวงกบไม้นะครับ เป็นวงกบไม้อ่าก็เป็นใส่เป็นประตูไม้หรืออาจจะเป็นประตูลามิเนตนะครับ ก็เราจะให้ดู ขนาดของห้องนอนนะครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับในจุดนี้ ที่เราผ่านประตูห้องนอนเข้ามาปุ๊บจุดนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับไม่ใช่ห้องนอนนะครับ เป็นห้องแต่งตัวครับใหญ่มากเลยทีเดียวนี่คือขนาดของห้องแต่งตัวนะครับก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ ก็ฝั่งซ้ายมือก็คือฝั่งนี้นะครับจะเป็นห้องนอน ครับเป็นห้องนอนอันนี้คือห้องนอนใหญ่เลยมีห้องนอนมีห้องแต่งตัวแล้วฝั่งขวามือสุดตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าห้องน้ำข้างนอกนะครับ นี่เป็นห้องน้ำในห้องนอนอ่าเปิดประตูห้องน้ำในห้องนอนเข้ามาปุ๊บ จุดแรกก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้า อ่าก็จะเป็นอ่างแบบ อ่าเคาน์เตอร์ลอยออกมานะครับก็มีอ่างล้างหน้าตั้งไว้บนเคาน์เตอร์นะครับประมาณนั้นแล้วก็ในจุดนี้ ก็เป็นชักโครกนะครับก็จะมีการเบิ้ลผนังออกมาเพื่อที่จะเป็นจุดวางของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีการก่อผนังกั้นระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะครับอ่า อันตรงอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกเราก็จะทำเป็นส่วนแห้งนะครับยกระดับขึ้นมาให้สูงกว่าส่วนเปียกก็คือส่วนที่อาบน้ำนะครับ ส่วนอาบน้ำคือส่วนฝักบัวนะครับก็จะมีการต่อไฟนะครับเป็นไฟ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่เป็นไฟเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จแล้ว ก็จะมีการเบิ้ลผนังนะครับ เบิ้ลผนังเป็นช่องวางของ สองช่องนะครับสองช่อง นี่ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนก็มีขนาดใหญ่ นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ในส่วน ของห้องน้ำนะครับผม มาต่อในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้จะเป็นจุดห้องแต่งตัวเนาะมีการวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งอะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของห้องนอนจริงๆ ที่เป็นห้องนอนวางเตียงเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ เป็นในส่วน ของฝ้าเฉียงนะครับ ตามหลังคาทรงจั่วเลยนะครับ ก็ จะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วในห้องนี้นะครับก็จะ มีในส่วนของ อ่า เขาเรียกอะไร ที่นั่งนะครับ ตรงระเบียง ที่นั่งตรงขอบหน้าต่างริมหน้าต่างนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยที่นั่งตรงขอบหน้าต่างนะครับ ก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ อ่าสูงประมาณ ห้าสิบเซน อ่า สามารถนั่งได้พอดีนะครับ ครับก็จะมีที่ชาร์จแบต มีปลั๊กไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ มีปลั๊กไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงการวางเตียง ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมครับ